ตามสถิติที่ผ่านมาคือ
บนล่างนำ
จ้า
ไปบนมากกว่าใช่ไหมครับ
ไปบนมากกว่าล่าง
อืมอันนี้เป็นเลขลับพี่สาวที่ส่งมาให้
จ้า
พี่สาวก็อยู่กรุงเทพนู่นแหละครับเนาะแต่ว่าบ้านเขาอยู่มุกดาหาร
อ่าบัดนี้ แม่นค่ะ บัดนี้
ครับสวัสดีเจ๊นงครับผมสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีเจ๊นง
วันนี้มาตามแนวทางเนาะ
จ้า
รับอะไรนะ
ลับมุกดาหาร
ครับผมก่อนอื่นเลยกี่งวดแล้วครับ เข้ามานี่ครับ
เข้ามานี่ทั้งเบิดนี่งวดที่แปด
งวดที่แปด
จ้าแปดงวด
แปดงวด
แต่ว่ามาบอก FC ได้สองงวด
สองงวด
จ้า
ครับ
คันงวดนี้เข้าอีกงวดที่เก้า
งวดที่เก้าที่เราต่องวดกันไปเนี่ยมันเป็นเลขอะไรนะ ต้นแต่เอ่อต้นงวดนะครับ เป็นเลขความฝันเหรอครับ หรือว่าไง
ต้นงวดนี่เป็นเลขความฝัน ความฝันของน้องแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวกับเลขลับมุกดาหารเนาะค่ะ
ครับผม
อ๋อ
เลขลับมุกดาหาร
ฝันจั่งใดก็ตั้งแต่ต้นงวด
เดี๋ยว FC จะงงไงอืม
ฝันต้นงวดนี่ก็ฝันว่าไปเรือนคนรู้จักน่ะค่ะไปไปเรือนเอื้อยนั่นล่ะ
ครับ
เข้าไปในเรือนเพิ่น แต่ว่าแนมขึ้นไปเทิงหลังคา เอ้า หลังคาเพิ่นคือเปลี่ยนใหม่พัดว่า
ครับ
หลังคาเพิ่นมุงเมนทอนเปลี่ยนใหม่ ยามนั้นเพิ่นคือบอกว่าบ่มีเงินบ่มีเงินว่าซั้น เพิ่นคือได้เฮ็ดหลังคาใหม่แล้ว โอ๊ะ มันแม่นเข้าเรือนผิดบ่ว่าซั้น ก็เลยลงจากรถไปส่องเบิ่งอยู่มุกหน้าบ้านเพิ่นน่ะ เอ้า เลาคือเฮ็ดเรือนเรือนงามแท้หลังคาเฮ็ดใหม่เบิดเลยบักใหญ่โถงเลยสีส้มหลังคาน่ะ
อืม
บัดนี้ โอ้ย ขี่รถเข้ามาในเรือนเพิ่นเพิ่นสิด่าหัวล่ะน้อว่าซั้น
ครับผม
ก็ฟ้าวขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากเรือนเพิ่นมา ก็เลยว่าคันฝันเห็นเพิ่นนี่จั่งใดนี่ มักสิมาในบ้านเลขที่เพิ่น คันฝันเกี่ยวกับเพิ่นยามใดออกบ้านเลขที่เพิ่นยามนั้นจั่งซี้แหมจ้ะ
ตัวใดรึบ้านเลขที่เลา
บ้านเลขที่เพิ่นนี่สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
แม่นจ้ะ
บ้านเลขที่
แม่น แล้วก็ได้ยินเสียงกุมารทองอะแหมจ้ะ อันนี้บ่ได้ฝัน
อืม อันอันนี้ไม่ได้ฝัน
จ้ะ มื้อสิพาปู่จันไปหาหมอ
ครับ
อืม
รถคานอนอีลากอีเลียอยู่มันขี้คร้านลุกนะ
ครับ
ซุเที่ยก็ตื่นแต่เช้าอยู่มื้อนั้นน่ะขี้คร้านลุก
อืม
ได้ยินเสียงผู้ชายเอิ้นแม่แม่ลุกแหมมันสิบ่ทันเดะว่าซั้นว่า
อื ม
เด็กน้อยผู้ชายนี่ประมาณสิบกว่าปี
อืม
สิบบ่เกินสิบสองเสียงน่ะ ที่แรกก็ว่าแม่นมิกเซอร์เอิ้นบ่ซั้นนอนหลับตาอยู่จั่งซี้ล่ะบัดนี้ ฟ้าวลุกขึ้น
ครับ
มีคือปลุกแต่เช้าแท้วะก็แนมเบิ่งลูกสองคนก็นอนนำกันเบิดบ่ทันลุกจักคน
อืม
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 เออเสียงอะไรอ่ะ
เสียงหมาร้อง
โอ้ มันคือร้องมันสิบ่ออกซะแล้วบ่ อือออกออกก่อนวะบาดนี้เลขลับมุกดาหารนี่คือส่งมาแล้วเนาะค่ะ
จ้า ส่งมาตอนหกโมงเช้า
อืม
จ้าเลขลับมุกดาหาร
เอาเลขลับมุกดาหารนี่ส่งมาแล้วใช่ไหมครับ
จ้า
หกโมงเช้ามื้อเช้านี้
จ้า
ส่งมาเมื่อเช้านี่แหละครับ
แม่นจ้ะ
เสียงหยังน้อโอปอไปเบิ่งหน่อย <laughs> บัดนี้ของเพิ่นมีตัวใดแหน่ค่ะสามตัว
สามตัวเพิ่นให้มานี่เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
จ้า สามตัวคันไผมักก็ไปตัดเอาก็ได้
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดหก
จ้า เจ็ดแปดหกใส่บ่
นี่เจ็ดแปดหกกลับหัวนำแหน่อ้ามเป็นเจ็ดแปดเก้ากันไว้จักหน่อยแหน่หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะหามาก็สิว่าพลาดอีกล่ะ
อ้าว แปดเก้าเจ็ดแปดหก เอ้า บ่แม่นเขียนผิด
เพิ่นให้เจ็ดแปดหกแต่ว่าเราสิกลับหัวนำเป็นเจ็ดแปดเก้าเนาะ
จ้า
อ๋อยังไม่ได้กลับหัวใช่ไหม
กลับหัวไว้เนาะ
ยัง
ครับผม
อืมกลับไว้ลางเที่ย
หลายตัวบ่ แต่ว่าอั่นมันได้จั่งซี้แหม
ก็วงกลมก็ได้ครับเจนงเขาเน้นให้วงกลมตัวไหนบ้างครับผม
จ้า ก็แปดหกกับหกศูนย์
แปดหกกับหกศูนย์ที่เน้นใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ จ้า แล้วก็เจ็ดแปดหกนี่ขีดเส้นใต้ก็สิเน้นตัวนี้
เน้นสามตัวก็ไม่หลายหางเนาะ
จ้า
ครับ
อันนี้มันเป็นหยังคือทรงหลาย แปดหกแปดเก้ามันกลับหัวกลับหางไว้ซื่อซื่อ
อ๋อ
ตามจริงน่ะมันสิมีแค่หกศูนย์กับแปดหกกับหนึ่งเจ็ด
ครับ
อันนี้กลับหัวกลับหางก็เลย มันก็เลยเพิ่มหั้นนะจ้ะ
โอ้กลับหัวกันกันไว้
แม่นคือจั่งงวดว่างหั้นนี่ให้ ให้ไปหก โอ้ ให้ไปเก้าสี่แม่นบ่
ครับผม
ก็เลยกลับหัวไว้เป็นหกสี่สี่หกน่ะ
อืม
กันไว้เนาะ
จ้า กันไว้แบบนั้น
คือเขาส่งมาจริง ๆ เนี่ยเขาส่งมาแค่เจ็ดแปดหกแปดหกแล้วก็หกศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดแค่นั้นใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
ที่เหลือเราก็มากลับเอง
แม่นจ้ะ
ส่วนตัวที่มาแรงคือตัวไหนครับผม
แปดหกกับ กับหกศูนย์ เอานี่นำบ่
แปดหก ก็แล้วแต่เขาที่เขาเน้นมา
เพราะว่าเพิ่นให้มาหลักหลักส่ำนี้หั้นนะ
สามหาง
แม่น
บนหรือล่างครับ ชุดนี้
ส่วนมากสิมาบนเด้อจ้ะ
มาบนเน้นบนเนาะ
จ้า เน้นบน
ระบายสีเลยก็ได้ครับเจนงครับสามหางนะครับผม
เอารองล่างไว้จักหน่อย แต่ว่าอั่นออกยามใดออกแต่บนแหม
เพราะตามสถิติที่ผ่านมาคือ
บนล่างเนาะ
จ้า
ไปบนมากกว่าใช่ไหมครับ
ไปบนมากกว่าล่าง
อันนี้เป็นเลขลับพี่สาวที่ส่งมาให้
จ้า
พี่สาวก็อยู่กรุงเทพนู่นแหละครับเนาะแต่ว่าบ้านเขาอยู่มุกดาหาร
ค่ะบัดนี้ แม่นค่ะ บัดนี้เพิ่นว่าว่า อั่น เพิ่นเลยว่าคือบ่ลงแหน่ว่าตัวใดมาแรง ว่างหั้นนี่ลงสี่มาแรงแม่นบ่
ครับ
อืม ๆ
ก็เข้าสี่ บัดนี้ก็เลยมาลงหก หกมาแรง
มาแรงว่าแต่ติดหกเนาะ
จ้า แม่น
ครับ
แปดหก หกศูนย์ ให้ FC กลับหัวเอาเป็น ถ้ามันเป็นเก้าเนาะ
จ้า
เก้าศูนย์กับแปดเก้า แต่ว่าก็งามอยู่เนาะเลขเจ็ดแปดเก้า
เรียงเลยนะ
เออ งามอยู่
จ้า เจ็ดแปดหกแปดเก้า ตัวเน้นก็เบิ่งในวงสีส้ม
ครับ
เนาะค่ะ แต่มายามใดจักเป็นอิหยังออกแต่ตัวรอง
เออ ออกแต่ตัวรอง ตัวบ่เน้นแม่นบ่
จ้า คนละโยมใส่แต่ตัวเน้นเนาะ
อือ
เออ
แม่น
มันบ่มาแต่ตัวรอง
เขาก็ส่งมาให้เขาก็เน้นมาให้นะครับ แต่ว่ามันบอกตัวรอง
จ้า จ้า
ที่เน้นถ้าเน้นหางเดียวสำหรับทุนน้อยนี่เขาเขาเขาเน้นมาให้ไหมครับ
หางเดียวทุนน้อย หางเดียวหมายถึงสามตัวหรือสองตัว
สามตัวเอ้ยสองตัว
สองตัว
ครับ
กับแปดหกกับหกศูนย์
แปด โอ้ที่เน้นมาเป็นพิเศษอะนะ
จ้า
ครับ ส่วนสามตัวก็มีอยู่หางเดียวเนี่ยเนาะเจ็ดแปดหกเนี่ยเนาะ
จ้า จ้า
ครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
แนวทางนะครับ
เลขลับมุกดาหารนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคล ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ก็มีโอกาสเข้าและโอกาสหลุดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับผู้ชอบนำเพิ่นก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะค่ะ
อ้าวเดี๋ยวยกให้ดูหน่อยครับ มีตัวไหนบ้างครับเจนงครับ
บ่แน่เดะห่าฝันตรงกันเนาะเจ๊นง
จ้ะผู้ลางคนเพิ่นก็ได้หลายเนาะ อยู่บุญ ที่บุญวาสนาเพิ่นนำเนาะ
อืม
บัดนี้งวดนี้เอื้อยก็เลยว่าคันออกสามตัว
อืม
ยกตรงๆหน่อยเจนง
เอื้อยสิถวายผ้าไตร
โอ้จะถวายผ้าไตร
เก้าผืนเก้าชุดน่ะแหม
ครับ
อืม
จ้ะ งวดที่แล้วนงนั่นช่วยเพิ่นชุดหนึ่ง เพราะบ่ได้หลายเนาะ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นเลยว่าขอเก้าชุด แต่ว่าคันถูกคัน
ถวายผ้าไตรอะนะ
คันบ่เข้าสามตัวนี่ คันเข้าสองตัวน่ะสิเหลือห้าชุด เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
จ้ะ แล้วก็สิมีน้ำดื่มกับเทียนพรรษาเล็กเล็กน้อยน้อยเนาะค่ะ ไปเฮ็ดว่าซั้นเลาว่า
ก็
งวดนี้ก็
เอาถ้าใครอยากร่วมทำบุญก็ลองทักหาเจนงได้นะครับผม
จ้า พู้นล่ะได้พู้นล่ะค่อย
รับมุกดาหาร
อั่น คันถูกนะ
เอียงมาทางพี้นำแหน่
ครับ
จ้า
บัดนี้
ถ้าเพิ่นอยากร่วมนำต่อโชคไปอีกก็จั่งร่วม
กี่งวดแล้วนะกี่งวดแล้วครับนี่
งวดนี้งวดที่เก้า
งวดนี้งวดที่เก้า
เข้ามาแปดงวดแล้ว
เข้ามาแปดงวดแล้ว ส่วนมากจะเข้าตัวเด่นหรือเข้าตัวรองครับ
เอียงมาทางพี้แหน่เจ๊นง เออ ของเจ๊นง
เข้าตัวรอง
ส่วนมากจะเข้าตัวรอง
ค่ะตัว
อืม
เข้าตัวเด่นน่ะ ตอนที่ว่ายังบ่ทันได้เอามาบอกเข้าตัวเด่น
อืม
ครับผม
จ้ะ
จั่งสิ งวดหั้นเข้าตัวรอง
อืม
เข้าตัวรองสองงวด
เอาเป็นแนวทางเนาะเจ๊นงเนาะใช้
ค่ะ
จ้า
วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้น
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางลับมุกดาหารนะคะ เข้ามา 8 งวดแล้วนะคะ งวดนี้งวดที่9เนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางที่เจนงได้มาเนาะค่ะเนาะ พี่สาวส่งมาให้นะคะ จากมุกดาหาร 786 นะคะ 8689 906017 นะคะ 6 มาแรงนะคะ งวดนี้ 786 789 นะคะ กับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ชอบใครตามบ่มักกะผ่านเด้อค่ะย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องน้ำเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามีแนวทางอัปเดตแบบใดอีกนะคะ มีมาเพิ่มหรือว่า ไม่เพิ่มหรือยังไงจะแจ้งอีกทีนะคะ จะอัปเดตลงเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางให้โชค ให้มานให้ร่ำให้รวยถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนำกันเด้อค่ะ จันจิราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ